การเพิ่มพฤติกรรมใหม่ลงในชีวิตประจำวันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก่อนอื่นเลย กิจวัตรประจำวันของเราก็คือ การที่เราทำทุกวันทุกวัน หมายถึงว่าเช่น การอาบน้ำตอนเช้า การอาบน้ำตอนเย็น ส่วนการเพิ่มพฤติกรรมใหม่ เราจะเพิ่มยังไง ก็คือเราจะเพิ่มพฤติกรรมใหม่กับชีวิตประจำวันเราเนี่ยให้มันเป็นสิ่งเดียวกัน โดยเราอาจจะเพิ่มพฤติกรรมใหม่คือเล็กๆน้อยๆเอามาแทรกใส่ชีวิตที่ประจำวันที่เราทำอยู่แล้ว เช่นเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะออกกำลังกายก่อนอาบน้ำ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะวิดพื้นห้าสิบครั้ง ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถทำได้ แต่ถามว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเป็นวิดพื้นวันละห้าครั้งก่อนอาบน้ำ เมื่อต่อไปเราทุกครั้งก่อนอาบน้ำเนี่ยครับ เราก็จะวิดพื้นก่อน ก็คือว่าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบเสร็จ แล้วก็จะไปอาบน้ำ ส่วนมันก็จะทำไปเรื่อย ทำเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัย จนกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ก็หมายถึงว่าเราจะไปอาบน้ำ เราจะวิดพื้นโดยอัตโนมัติคือห้าครั้ง แล้วพอวิดเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ